คิดยังไงกับผู้ชายที่มีแฟนเก่าในชีวิตค่ะใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้าง จริงๆ เรื่องนี้ครูคมเคยสรุปไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนให้ลืมแฟนเก่า ทุกคนนะครับ มันมีแฟนเก่าทั้งหมด แต่วันนี้ในหลาย ๆ เคสที่แฟนเก่ายังเข้ามาวนเวียนในชีวิตแฟนของคุณเนี่ยหนึ่งครับ สันนิษฐานว่านะครับ มันยังแอบคุยกันครับสองครับ แฟนของคุณยังตัดไม่ขาดครับสามครับ แฟนของคุณยังลืมไม่ได้ครับสี่ครับ แฟนเราเนี่ยอาจจะคบเราเพื่อประชดแฟนเก่าครับ หรือเพื่อต้องการลืมแฟนเก่าครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับความสุขของเราครับ เพราะความสุขของเราคุณจะต้องชัดเจนกับตัวเองว่า ฉันจะเอายังไงในความสัมพันธ์ ไม่เกี่ยวว่ามันจะคุยหรือไม่คุยมันติดต่อหรือไม่ติดต่อ คุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์ ในเมื่อวันนี้เขาเลือกได้ว่าจะคุยกับคุณด้วยหรือคุยกับแฟนเก่าด้วย ไม่ใช่ว่าเขาเลือกได้คนเดียว เราก็มีตัวเลือก แต่การที่คุณจะเลือกได้หลายคนก็ยังติดอยู่ตรงนี้ว่าเอ๊ะยังเสียดายเขากลัวว่าเขาจะไม่รักฉันจะแอคอาร์ตยังไงดี มี 3คำถามที่คุณต้องถามตัวเอง 1. ศักดิ์ศรีของคุณอยู่ตรงไหน 2. เกียรติยศของคุณอยู่ตรงไหน 3. ความรักแบบไหนที่คุณต้องการที่สุดในชีวิตนี้ คุณต้องถามคำถามตัวเอง 3 ข้อนี้ครับ แล้วคุณจะฟันธงได้เลยว่าทางมาทางไปหลังจากนี้ในชีวิตของเรา เราจะต้องเดินยังไงครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหากเพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่ 990 บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร 990 เฉพาะ 3 ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ